ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Z Fold หก ที่เพิ่งออกมานะครับแต่ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอันไหนควรจะพัฒนาต่อไปอันไหนที่มันดีอยู่แล้วแล้วสมควรอวยยศอันไหนที่เอ้ยใช้ได้จริงนู่นนี่นั่นอันนี้โดยส่วนตัวผมนะครับเรื่องของ Dimension ก่อนผมเนี่ยบอกไปตั้งแต่ตอนรีวิวไม่ว่าจะเป็น Z Fold ห้า ที่ล่าสุดหรืออะไรก่อนที่ Z Fold หก จะออกมาซะอีกผมบอกว่าถนัดกับการใช้ Dimension แบบนี้เพราะว่าผมมาใช้จอข้างในครับแล้วจอข้างในเนี่ยมันใช้แอปของ Samsung แล้วมันดีเพราะว่าเขาทำซอฟต์แวร์มาเนี่ยมันพอดีกับหน้าจอของเขาคือเขาคิดมาแล้วเราก็จะเห็นบางคนที่คาดหวังว่าให้หน้าจอข้างนอกมันเหมือนซึ่งผมได้บอกกับทีมของ Samsung ไปเลยตั้งแต่ผม feedback ตั้งแต่แรกว่าผมไม่ชอบแบบนั้นผมชอบแบบนี้ถ้า Samsung นะแต่ถ้าแบรนด์อื่นก็ชอบ Samsung ก็จะใส่พวกกันน้ำอะไรพวกนี้มาเป็นแบบเจ้าแรกของโลกแล้วก็ดีที่สุดคือตอนนี้มันเป็นกันน้ำ ไอ พี สี่สิบแปด ในโลกหรือหลายๆแบรนด์มันไม่มีทีนี้มันไม่มีอะไรดีที่สุดนะฮะมันดีที่สุดหรือมันคุ้มที่สุดก็ต่อเมื่อเราได้ใช้มันและมันจะว้าวที่สุดก็ต่อเมื่อเราโอเคกับมันมากๆเนี่ยเราจะว้าวบางคนจะว้าวไม่ว้าวกันแล้วแต่นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยจากที่ผมใช้มาเป็นอาทิตย์เลยนะผมต้องบอกว่ามันจับดีกว่า Z Fold ห้า เนี่ยเยอะมากใครที่พอใจกับ Z Fold ห้า อยู่แล้วใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันของ Z Fold ห้า อยู่แล้วไปดูคลิปก็ได้ที่ผมทำไว้ที่ใช้แบบ multi window หลายๆอย่างมารวมกันเนี่ยผมคิดว่ามันเทพมากในเรื่องนี้ซึ่งมันไม่มีแบรนด์ไหนที่จะทำได้แบบนี้อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะว่ามันไม่มีแบรนด์ไหนเลยฉะนั้นใครที่จะไปใช้ทำงานแล้วมันตอบโจทย์กับการทำงานของคุณเนี่ยคุณอยากขยับมาเป็น Z Fold หก ที่มันมีสัดส่วนที่มันดีขึ้นจับที่ดีขึ้นแล้วมันคุ้มเพราะว่าโปรเทรดเนี่ยมันเยอะมากตอนนี้เห็นคนในกลุ่มไปเทรดเนี่ยหมดเสียเงินน้อยเทรดตัวเดิมมาแล้วทีนี้คนที่ใช้พวก Z Fold เนี่ยบางคนใช้หาเงินเนี่ยเขาคำนวณกันเป็นเดือนเลยนะอย่างผมเนี่ยผมคำนวณถ้าสมมุติว่าผมซื้อมาเนี่ยมันช่วยในการประหยัดเวลาของผมได้มากขึ้นเพราะว่าเวลาเราไม่สามารถที่จะซื้อได้แต่มันสามารถที่จะทำให้ประหยัดเวลาได้ถ้ามันประหยัดเวลาได้เราหาเงินเพิ่มมากขึ้นได้เราเวลาไปใช้อย่างอื่นได้เนี่ยสมมติว่าผมไปเทรดมาผมเสียไปสัก สี่หมื่น แล้วกันเสียเยอะๆเลยนะ สี่หมื่น สิบหารสิบสอง ไปเวลาผมใช้มือถือผมคิดอย่างนี้จริงๆนะครับ สี่หมื่น หารสิบสอง ตกเดือนละ สามพัน ถามว่าคุ้มไหมแต่ผมมันคุ้มอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนคาดหวังเรื่องฮาร์ดแวร์ว่าเฮ้ยจะต้องไปถ่ายรูปเทพๆไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการ multi window หรือใช้ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการแบ่งจอหรือซอฟต์แวร์ที่ Samsung ทำมาเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนจริงๆจะสังเกตว่าทำไม Samsung ออกมาเนี่ยมันขายดีเพราะว่าเขาตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มของเขาอยู่แล้วนะครับตอบโจทย์อยู่แล้วก็ถือว่าคุ้มสำหรับผมนะนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมใช้ตัดคลิปสั้นใช้หา research ข้อมูลใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษใช้ในการแปลคำศัพท์หรือแม้กระทั่งแก้คำเขียนผิดส่งงานให้ลูกค้าตัวนี้มันมันประหยัดเวลาได้เยอะมากทีเดียวครับมุมมองของผมในในเรื่อง Dimension ก็จะพูดต่อไปว่าตั้งแต่ใช้ตัว Fold หก มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้จอนอกมันได้เยอะขึ้นอย่างเช่นบางทีผมช้อปปิ้ง Shopee อย่างเงี้ยผมก็ใช้จอนอกบางทีผมดู TikTok ผมก็ใช้จอนอกไปเลยเพราะว่าตัวเดิมมันแคบแล้วตัวเดิมเนี่ยผมจะไม่ค่อยพิมพ์ message คุยกับเพื่อนนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดมันจะโดนบีบแคบลงฮะมันพิมพ์ไม่ถนัดเพราะว่าแป้น Samsung เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันพิมพ์ยากครับแต่พอเป็น Fold หก โอเคมันมันพิมพ์ได้ผิดพลาดน้อยกว่าเดิมเยอะมากนะครับเกินครึ่งแน่นอนพอมันพิมพ์ได้ผิดพลาดน้อยกว่าเดิมผมก็มาใช้ฟีเจอร์เกี่ยวกับพวกพูดแต่งสไตล์การเขียนมันก็ใช้ได้ง่ายนะครับอย่างเช่นผมทำโน้ตของพวกนี้ไว้เนี่ยผมพิมพ์ไปตัวนี้ไว้เนี่ยผมก็จะเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยผมก็จะแก้ grammar ไปด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ดีขึ้นทีละหน่อยเหมือนค่ายรถยนต์อย่างเงี้ยเรื่องความเปลี่ยนไปเงี้ยเราเวลาเราพิมพ์ภาษาไทย เร็วๆเนี่ยมันจะมีความผิดนะพอมันผิดปุ๊บเราทำไงเราต้องแก้ถูกป่ะเราค่อยแปลทีนี้ไอ้ตัว Samsung มันฉลาดพอที่จะแปลในส่วนที่ผิดพลาดให้มันสมบูรณ์ได้เนี่ยอย่างผมพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยผมผิดเยอะมากเพราะว่าเรารีบพิมพ์แล้วเราพิมพ์เรารีบทำงานส่งเนี่ยอย่างเงี้ยกล้องใต้จอมีทั้งดีเนี่ย bug content อย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะพิมพ์ถูกหรือไม่ถูกครับคุณสามารถกดอย่างเงี้ย ของมันแล้วก็กด เนี่ยเป็นไวยากรณ์ให้มันแก้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะแก้มาให้เนี่ย content เนี่ยผมพิมพ์ไม่ไม่โทรมัน content เห็นไหมเนี่ยไม่โทรเขาจะแก้เป็นตอเต่าการันอย่างเงี้ยแก้ให้แต่สำหรับผมเนี่ยผมทำงานเร็วๆผมจะไม่แก้ภาษาไทยเพราะว่าผมรู้แล้วว่าผมอ่านเองผมก็จะไปผมก็จะกดอย่างนี้เลยปึ๊บแล้วผมก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันก็รู้นะว่าเราพิมพ์คำว่าอะไรลงไปเนี่ย content เราพิมพ์ผิดมันก็จะแปลให้เนี่ย content จะเป็นคอน content ของภาษาอังกฤษผมก็แทรกลงไปเพราะว่าผมต้องการที่จะส่งงานภาษาอังกฤษให้ลูกค้าด้วยหรือผมเองที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษหรือ grammar เนี่ยผมก็จะไปใช้ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยซึ่งจอหน้าเนี่ยมันก็รองรับได้ดีมากขึ้นอยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนเนี่ยจะเน้นว่าให้เราใช้ตรงไหนได้ดีต้องพูดแบบนี้ดีกว่าแล้วคุณพอใจที่จะใช้ตรงนั้นได้ดีแล้วก็ตัวความเบาบางของมันเนี่ยคือมันจับได้ดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับแต่พอจับในชีวิตประจำวันเนี่ยน้ำหนักมันไม่ต่างกับยี่สิบสี่ที่เราใช้ฉะนั้นมันเป็นเหตุที่จะเปลี่ยนมาได้คือไอ้ตัวที่แล้วเนี่ย โฟร์ ห้า ผมก็พูดแบบนี้เหมือนกันเพราะว่ามันทำไงได้มันได้แค่นั้นแล้วเราต้องใช้ฟีเจอร์มันมันก็โอเคแต่ว่านี่มันโอเคกว่าเดิมผมว่ามันโอเคกว่าเดิมเยอะนะถ้าใครไปจับมาที่ช็อปเนี่ยคือทั้งบานพับอะไรมันแคบลงเยอะนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์มันคือที่สุดแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยมันสวยกว่าเดิมเยอะมากเลยมันเป็นรูปทรงที่ผมรู้สึกว่าจริงๆทำซัมซุงทำได้แหละแบบนี้มันเลยก็เขาก็ต้องเป็นการตลาดเขาแหละต้องทำพัฒนามาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็ต้องแบ่งด้วยว่าเราไปพัฒนาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เนาะมันมันมีระยะเวลาของมันอยู่บางทีในในระยะหนึ่งปีเนี่ยจะทำทุกอย่างให้มัน perfect เนี่ยจะทำซอฟต์แวร์ให้มัน perfect ของซัมซุงมันก็ไม่ได้ฉะนั้นมันก็แล้วแต่ค่ายว่าเขาจะเน้นไปในหนักในเรื่องพัฒนาด้านไหนมากๆแล้วก็การตลาดของเขานั่นแหละแล้วแต่เขาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากขึ้นแล้วก็ไอตัวขอบจอเนี่ยมันไม่เงาเหมือนเดิมไอ้ Z Fold ห้า มันเงาในหลายๆครั้งที่เราใช้กลางแจ้งหรือเราโดนแสงไฟอย่างเงี้ยขอบจอที่เงาอ่ะกับแผ่นฟิล์มของกระจกเนี่ยมันก็เงาอะพอมันเงากับเงาปุ๊บเราใช้ปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่ามันสะท้อนแล้วตาเรามันจะมองไม่สบายแต่นี้มันมันด้านนะครับพอมันด้านแล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยมันบางลงเยอะนะครับข้อดีของมันก็คือมันมีการกันน้ำแล้วมันรองรับปากกาเทพด้วยของมันที่เป็นเทคโนโลยี Wacom เนี่ยมันจะเหนือกว่าทุกคนในโลกล่านภาลัยนี้ตรงนี้แหละฉะนั้นมันก็ต้องแลกไปนะครับมีหลายๆคนบ่นเฮ้ยรอยพับซัมซุงแต่ซัมซุงมันมีกันน้ำไงมันมีปากกาที่ดีที่สุดกับฟีเจอร์ที่ดีที่สุดของมันอะเราต้องเลือกไม่มีอะไรได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเหมือนชีวิตชีวิตก็ต้องเลือกอยากมีเงินเยอะคุณก็ต้องทำงานหนักยอมทะเลาะกับเมียบ้างอะไรเงี้ยไม่มีทางที่จะไปดูแลเมียตลอดแล้วไม่ต้องทำงานไม่มีทางนะฮะชีวิตมันต้องแลกไม่แลกอย่างนี้ก็ไปแลกอย่างอื่นนะฮะเป็นเหมือนกันโทรศัพท์มันไม่มี perfect ประมาณนี้ ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง เอ ไอ Circle to Search Circle to Search เนี่ยมันจะไม่เหมือน Google Lens มันใช้ base เดียวกันก็จริง แต่ว่าเวลาเรา search เนี่ยของ Samsung มันจะใช้ง่ายมาก มันจะใช้ได้ทุกแอป ทุกเลนส์ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแอปกล้องแอปนู่นแอปนี่ หรือว่าเราจะวง คิว อาร์ code หรืออะไรเนี่ยมันมันทำได้หมด Circle to Search ส่วน Google Lens เนี่ยมันก็ดี แต่ว่า Google Lens เนี่ยเวลาเราถ่ายของเยอะๆบนโต๊ะเนี่ยเราถ่ายไกลๆเนี่ยเรารีบๆเนี่ยปุ๊บมันไม่ได้ มันอยู่บนโต๊ะรวมๆกันเนี่ยอ่ะเราเราเร็วๆนะเราถ่ายปุ๊บมันไปโฟกัสอย่างอื่นอย่างเงี้ยในหลายๆครั้งที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่โฟกัสโดนสิ่งที่เราต้องการ เราจะต้องไปค่อยๆ crop มันลงมันเสียเวลา ฉะนั้นถ้าใช้ Circle to Search เนี่ยเราก็กดวงมันก็จะแม่นเลย เพราะว่าเราวงตรงไหนมันก็จะวงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะแม่น อันนี้มันแล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมมันสะดวกแล้วมันใช้ได้ทุกแอปบางคนบอกผมใช้ Google Lens ผมก็ไม่ตื่นเต้นก็แล้วแต่ไม่ตื่นเต้นก็ไม่เป็นไรแต่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกไงเพราะมันสะดวกมันประหยัดเวลาอย่างที่ผมบอกอ่ะมันซื้อเวลาไม่ได้นะครับแต่มันทำให้เราประหยัดได้ แล้วก็เรื่องหนึ่งคือเรื่อง เอ ไอ ที่มัน generate หน้าไปอย่างเงี้ยบางคนบอกไม่ได้ใช้โอเค อาจจะตื่นเต้นแรกๆ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นแหละแบบมันตื่นเต้นแรกๆเนี่ยไอ้พวกไอ้ gen หน้าอะไรพวกนี้มันคงจะ gen ไม่เยอะหรอกแต่ทีนี้เนี่ยบางบริษัทหรือบางที่เนี่ยที่เขาใช้ในการทำ template แล้วกันอย่างผมเนี่ยผมก็มี template เยอะอย่างเช่น ผมจะต้องเอาหน้าผมไปใส่กับผลิตภัณฑ์นู่น ผลิตภัณฑ์นี่ หรือว่าบางทีเนี่ยเราจัดงาน meeting เราก็ generate หน้าแต่ละคนเอามาใส่มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะมันแล้วแต่คนใช้หรือไม่ใช้นี่เราตอบไม่ได้ หรือจะเป็นแบบไปเจอเพื่อนก็ gen หน้าให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่บางทีเนี่ยบางคนทำคอนเทนต์ลงเยอะๆอย่าง beauty blogger เนี่ยอาจจะ gen บ่อยนะวันนี้แต่งหน้าสไตล์นี้วันนี้ทำผมแบบนั้นแบบนี้อย่างน้องป๊อปเนี่ยน้องป๊อปจะ gen บ่อยคือผมเนี่ยใช้แอปพวกนี้อยู่นะครับใน iPhone ผมใช้อาทิตย์ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในการ gen ตัวผมเพราะว่าผมลงคอนเทนต์ผมก็ใช้อาทิตย์ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อยู่นั่นแหละแต่ Samsung คือเขาไม่เก็บค่าบริการไงแล้วเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะอัพความเก่งกาจนี้ไปดีแค่ไหน ซึ่งถามว่ามันเหมือนหน้าเรามันเหมือนแล้วมันก็เป็นกิมมิคที่ค่อนข้างดีมากนะมันมี สาม ดี การ์ตูนมีนู่นมีนี่อันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าแล้วแต่คนใช้แต่ถามว่ามันรวมกับค่าที่คุณไปเทรดมาเนี่ยมันคุ้มไหมผมว่าคุ้มเพราะอะไรมันไม่ต้องเสียตังค์ไงบางคนบอกไม่เป็นไรผมโหลด Chat จี พี ที คืออย่าไปคิดถึงขนาดนั้นบางคนไม่ได้ geek ไม่ได้เก่งเหมือนคนบางกลุ่มบางคนอยากใช้ง่ายๆไม่ได้รู้เรื่องเลยแบบนั้นว่าคุณต้องไปพิมพ์คำสั่งหรือว่าคุณต้องไปวงหรือว่าคุณต้องไปโหลดแอปนี้หรือว่าคุณต้องไป search รูปภาพนี้ไปใส่กับแอปนี้มันถึงจะได้คือบางคนเขาดูรีวิวมาเนี่ยเขาก็เฮ้ยถ่ายมาจากกล้องเนี่ยก็กดเอาจากในเมนูมันก็ได้เลยมันง่ายแล้วมันก็เป็นกิมมิคมัน gen มามันก็ไม่ได้เหมือนกันสักหน่อยรูปถูกไหมทีมซัมซุงก็จะมีคนที่พัฒนาของทีมซัมซุงถ้าคนเราจะบอกว่าเฮ้ยคนชอบอีโมจิเหมือนกันมันก็ชอบเหมือนกันทั้งโลกสิอย่างนั้นอ่ะถูกไหม บางคนชอบ iPhone บางคนชอบ Android เหมือนกันทำไมมันมี เอ ไอ ที่หลาย ๆ ค่ายทำมาแล้วค่ายนี้มันเก็บค่าบริการแพงกว่าค่ายนี้ไม่คิดค่ายนี้บางทีฟรีแล้ว gen ดีกว่ามันอยู่ที่ความพอใจทั้งสิ้นครับซัมซุงก็ทำมาเหมือนกันอยู่ที่ความพอใจถ้าเกิดว่าเราชอบ gen อย่างเงี้ยเราก็ชอบเราชอบ gen แบบ ChatGPT เราก็ชอบไปเราจะตัดสินแทนคนอื่นไม่ได้ว่าเฮ้ยเราก็แค่โหลดแอปนี้มันก็ทำได้ก็มันไม่ชอบไงอย่างผมผมใช้แอป เอ ไอ หลายตัวเกี่ยวกับ iPhone เนี่ยกว่าผมจะคัดแอปที่มัน gen หน้าผมแล้วผมชอบเนี่ยผมคัดผมเสียเงินหลายพันแล้วถูกต้องไหมมันก็อยู่ที่บางคนไม่ได้ชอบ gen แอปของ Photoshop ผมเนี่ย gen หน้าปกของ Photoshop เนี่ยบ่อยมากผมก็มีไม่ชอบบางอย่างมันไม่ได้สะดวกอะ่ะแต่เราก็ต้องไปคำสั่งไปตีกรอบไปอะไรของมันเยอะแยะอย่างนี้ของ Samsung เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะต้อง gen มาให้ลูกค้ากลุ่มไหนของเขาแล้วเขากลุ่มลูกค้า taste ที่เขาชอบของเขาไม่ต้อง gen แบบนี้อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่มุมมองแล้วกันว่าคุณจะคิดว่ามันคุ้มแค่ไหนแล้วก็ เอ ไอ ในการแปล หลาย ๆ อย่างมันเป็นตัวเริ่มต้นอะเนาะคือซัมซุงเป็นผู้เริ่มต้นเอางี้ดีกว่าเกี่ยวกับการเอา เอ ไอ มาใช้กับโทรศัพท์หลาย ๆ คนบอกผมใช้มานานแล้วพี่ผมโหลดแอปไม่เป็นไรอันนั้นแล้วแต่คนแต่ว่าอันนี้คือเขาทำให้ mass แล้วคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็เป็น เอ ไอ ที่รู้สึกว่ามันใช้ง่ายเนาะก็จะเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำมาพวกไวยากรณ์ที่ผมบอกไปคือคุณไปดูคลิป โฟร์ ห้า แล้วกันที่ผมทำมันจะมีการทำไวยากรณ์หรือใครฝึกเรียนภาษาอังกฤษเขียนรายงานตัวหรือเขียนขอวีซ่าอะไรต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคุณไม่ต้องไปจ้างครับคุณให้ เอ ไอ มันทำงานแทนได้ซึ่งมันง่ายนะมันใช้เกี่ยวกับ Samsung Note ก็ได้หรือแม้กระทั่งแป้นพิมพ์ของมันอย่างเงี้ยแป้นพิมพ์ของมันที่มันมีตัว เอ ไอ กดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีผู้แต่งนะให้ช่วยแต่งขอวีซ่าอะไรพวกนี้มันใช้ประโยชน์ได้หมดอยู่ที่การ adaptive แล้วก็ความคุ้มค่ากับเวลาที่คุณเสียไปการสะกดไวยากรณ์พวกนี้คุณก็ทำได้หมดเลยอันนี้ผมชอบมากในการใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเรียนเรียนประโยคมาไม่ถูกต้องอย่างเราจะส่งอย่างเป็นทางการไปหาหัวหน้าเราพิมพ์มาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง grammar มันไม่ถูกต้องตัวซัมซุงตัวนี้มันแก้ให้หมดฉะนั้นถามว่ามันคุ้มกับใครมันก็คุ้มกับคนที่มันใช้น่ะอย่างเงี้ยถามว่ามันว้าวกับใครมันก็ว้าวกับคนที่มันใช้แล้วมันโอเคไงมันก็ว้าวถูกต้องปะ เอ ไอ มันก็แก้ไปเรื่อยนี่ผมพูดถึงเรื่อง เอ ไอ ก่อนนะแล้วก็พวก Sketch to Image ที่เขียนพวกนี้อันนี้ผมว้าวเพราะอะไรมันทำง่ายเราไม่คาดคิดว่า เอ ไอ มันจะเดาว่าเราอยากได้รูปแบบนี้อย่างรูปสิงโตที่ผมเอาลงไปอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างรูปมังกรอย่างเงี้ยถามว่ามันเนียนไหมมันคงไม่ได้ทำมันเนียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปอวดเพื่อนได้หรือว่ารูปบางรูปที่เพื่อนผมมาแซวว่าแต่งตัว taste ดีแต่ขาดอย่างเดียวคือสิงโตผมวาดให้มันเลยมันมาแซวผมในคอมเมนต์ถ้าจะดีนะถ้ามันมีสิงโตให้เลยวาดแบบโง่ๆเลยวาดอย่างเงี้ยสิงโตโคโดโมะนะฮะก็เป็นสิงโตแบบนี้ถามว่ามันเกินที่ผมคิดคาดคิดไหมมันเกินอยู่แล้วตอบคอมเมนต์ของเพื่อนแล้วมันกลายเป็นว่ามันมันสร้าง space นะมันทำได้ด้วยเหรอมันเกิดการแบบพูดคุยมากขึ้นอาจจะรู้จักกันอะไรมากขึ้นก็แล้วแต่เถอะแต่ว่ามันทำมาให้แล้วแบบนี้นะครับผมก็คิดว่ามันทำได้เกินเกินคาดถามว่าผมตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นแต่นี่คือมือถือไงซัมซุงก็เป็นคนที่ทำมาแล้วรู้สึกว่าเออมันสามารถแก้ได้เลยอย่างน้องป๊อปนี่เขาไม่ได้รู้นะว่าคือ ChatGPT จะใช้ยังไงหรือว่าคุณจะไป gen คำสั่งใน Photoshop เขาทำยังไงเขาแค่ใช้ศิลปะของเขาเนี่ยวาดไปแค่นี้ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกล้องแล้วกันเนาะกล้องดีไหมปรับปรุงอะไรบ้างผมต้องบอกว่ามีสิ่งที่ดีและไม่ดีในขณะเดียวกันคือกล้องเนี่ยด้านในนะครับมันเป็น under display camera มันจะดีก็ต่อเมื่อเวลาคุณเสพคอนเทนต์เนี่ยมันไม่มีกล้องมาบดบังถูกปะแต่พอมันเป็นสัดส่วนจอข้างในที่มันใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาผมใช้ประชุมงานหรือเวลาผมใช้วิดีโอคอลเนี่ยผมก็จะกดจากจอใหญ่เลยเพราะว่ามันหลายๆแอปมันทำงานได้ดีแล้วฉะนั้นเราจะไม่ได้แบบไปใช้จอนอกหรืออะไรเงี้ยบางทีผมกางเป็นจอใหญ่เงี้ยผมจะใช้ถ่ายรูปรายงานสถานการณ์ว่าผมอยู่ไหนหรือว่าผมจะวิดีโอคอลเนี่ยกล้องหน้ามันยังไม่ตอบโจทย์หรืออย่างหนึ่งที่ผมคิดคือไม่ต้องทำ under display หรอกคือทำเป็นกล้องมาเลยเหมือนพวกที่เป็นกล้องคุณภาพดีๆมาเลยอ่ะพอผมคิดรู้สึกว่าแลกกันแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มไงแต่บางคนรู้สึกว่าไม่คุ้มเพราะอะไรเพราะเขาใช้พื้นที่หน้าจอแล้วเขาต้องการความเนียนเหมือนแท็บเล็ตอ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยที่เรารีวิวไปอ่ะผมมองว่าซ่อนมันดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าแอปหลายๆแอปแบบมันยังไม่โอเคฉะนั้นเวลาเรารับอะไรเร็วๆเรารับจากข้างนอกแต่ว่าหลังๆเนี่ยการใช้งานเราเปลี่ยนไปอย่างเราจะ gen รูปเราใช้ multi window หลายๆจอใช่ไหมเราประชุมไปด้วยเราแก้งานไปด้วยเงี้ยแล้วเรารับโทรศัพท์เรารับวิดีโอคอลไปด้วยเนี่ยมันใช้งานได้ดีขึ้นฉะนั้นผมก็จะใช้จอในมากขึ้นมันก็เปลี่ยนตามการใช้งานเราเนาะคือบางทีเนี่ยเราถ่ายส่งไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลยนะมันประมวลผลมาให้รูปหน้าของคุณเนี่ยมาเป็นเหมือนภาพที่คุณเอาเข้า Photoshop แล้วใช้ฟิลเตอร์มันไม่ได้เหมือนหน้าคนจริงๆเลยครับฉะนั้นเนี่ยพอแสงน้อยขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันไม่ได้ละแต่ถามว่า เราประทับใจกับด้านไหน ถ้าด้านดีที่เราประทับใจก็คือว่ามันก็ใช้ทุกอย่างได้โดยที่แบบว่าไม่ติดขัด เพราะมันเนียนอยู่เนี่ยเห็นปะมันก็เหมือนเราใช้จอจอหนึ่งไปเลย ก็อย่างที่บอกมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ ส่วนกล้องหน้าไอ้พวกเนี้ยจะปรับปรุงไม่ปรับปรุงผมไม่มีปัญหา ผมดูแค่ final เท่านั้น คือบางอย่างเนี่ยเราไปอิงตามสเปคมากเกินไปว่าเอ้ยฮาร์ดแวร์มันต้องเปลี่ยนนะ พอเรารู้สึกว่าฮาร์ดแวร์เปลี่ยนเนี่ยความรู้สึกเรามันจะดีถูกปะเราจะไม่ได้ให้ค่าความสนใจกับซอฟต์แวร์เท่าที่ควร คือผมว่า nature คนไทยจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นกล้องหน้าไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะติคือมันไม่มี auto focus นี่แหละ คือมันเป็นตัวท็อปที่จริงๆ แล้วมันสมควรจะมีนะ auto focus แต่ถามว่ากล้องหน้ามันดีไหมมันดีอยู่แล้ว แล้วผมชอบตรงที่ โฟร์ หกเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่คือ โฟร์ ห้าเนี่ยมันจะถ่ายกรอบกรอบหมดเลยคือกรอบกรอบนะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น มันจะไม่พยายามเร่งคมหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นมือถือทั่วไปเขาจะบอกว่ามันไม่ได้คมเหมือนเดิมจริงๆไม่ใช่ คือซอฟต์แวร์มือถือเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเขาจะเร่งให้มันคมหมดเลย คมจนแบบคมทั้งทั้งรูปอะผู้หญิงบางคนเวลาถ่ายแล้วรู้สึกว่าหน้ามันมีริ้วรอยเพราะว่ามันเร่งคมหมดเลยฉะนั้นมันก็จะมีทั้งที่คนชอบและไม่ชอบสไตล์ภาพ ตัวเดิมเนี่ยมันจะเน้นสดใสมากๆ ตัวใหม่เนี่ยจะเน้นแบบสมจริงแต่จะไม่สมจริงขนาด เอส ยี่สิบสี่ มันจะมีความกึ่งหนึ่งแต่นี่คือจะเร่งสีสันขึ้นมา จะเน้นการใช้งานแล้วก็มันจะไม่เหมือน เอส ยี่สิบสี่ คือสัดส่วนของหน้ามันจะไม่บวม เอส ยี่สิบสี่ เป็นกล้องหน้าที่ผมไม่ชอบที่สุดคือถ่ายมาแล้วหน้าบวม หน้ามันจะแบบสัดส่วนมันจะดี ส่วนกล้องหลังเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอะไรไปเลย ทีนี้มันถ่ายดีไหมมันถ่ายดีกว่าเดิมอยู่แล้วแหละ อันนี้ผมชอบ แต่บางคนไม่ชอบบางคนบอกเฮ้ยมันไม่ได้สดใสเหมือนเดิมแล้วแต่คนชอบ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบความสมจริงที่ยังมีความไม่ติด under ไม่อม shadow ไม่อมเงาสีสีเขียวสีอะไรพวกนี้ผมชอบ คือมันมีสมจริงมันมีหลายแบบ สมจริงมันมีที่สวยกับไม่สวยนะครับ ฉะนั้นที่ผมบอกว่าผมชอบแนวสมจริง ผมชอบแนวสมจริงที่มันสวยขึ้น มันแล้วแต่ แล้วคือความชอบคนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะชอบเพราะว่ามือถือมันมีแค่นั้นอะปีก่อนๆเนี่ยมือถือมันทำดีสุดมันมีแค่นั้น แต่พอมันทำมาใหม่เนี่ยมันมันทำมาสมจริงแล้วมันสวย เราก็ชอบมากยิ่งขึ้น มันก็แล้วแต่ แล้วลูกเล่นของมันก็คือมันก็ไป adapt กับพวกฟิลเตอร์ที่คุณมีอยู่แล้ว adapt กับ เอ ไอ ที่สามารถวาดได้ adapt กับแอปพลิเคชันแต่งรูปที่มันดีกว่าของคนอื่นคืออะไร Samsung เนี่ยถ่ายมามันไม่ได้สวยที่สุด แต่ว่าแอปพลิเคชันในการแต่งรูปมันจะมีตัวนี้ ผมเอาผมเอาง่ายๆนะรูปนี้นะ แบรนด์อื่นมันจะไม่มีการแต่งรูปแบบนี้นอกจาก Apple ก็คือการสมดุลแสงของ Apple เนี่ยมันจะเป็นแสงรอบข้างคุณดูนะ นี่คือรูปที่ผมแคปมาจากวิดีโอมันจะไม่ค่อยคมชัดหรอกเป็นวิดีโอ สี่ เค ถ้าแบรนด์อื่นเนี่ยมันจะมีแค่ความสว่าง ความสว่างดึงยังไง ดึงมันสว่างหมด สว่างหมดทำให้อะไรฟ้ามัน over ทีนี้ Samsung มีสมดุลแสงมาเนี่ย up ตั้งแต่ One ยู ไอ ขึ้นมาเป็น หกจุดศูนย์ เนี่ยถ้าไม่ตายของเขาเลย เขาไม่ถ่ายดีสุดหรอกแต่เขาแต่งดีแล้วมันง่าย คนที่ใช้ง่ายๆ ไม่ต้องการแต่งอะไรเยอะแยะ คุณก็ใช้ตัวนี้ได้ฉะนั้นแต่ละแกลเลอรี่มันจะแต่งรูปที่ต่างกัน ท้องฟ้ามันไม่ over ดูนะปึ๊บเห็นไหมท้องฟ้าเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมครับแต่มันจะดันส่วนที่มืดขึ้นมา คุณจะพอใจแค่ไหนคุณเอาแค่นั้น นี่คือซอฟต์แวร์ไงที่ผมบอกอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าท้องฟ้าสว่างมันจะไม่ดันท้องฟ้าขึ้นมันจะดันส่วนที่มืดขึ้นนี่คือสมดุลแสงนี่คือโหมดนี้ไม้ตายเดียวกันกับ iPhone เลยฉะนั้น iPhone ไม่ได้มือถือที่ถ่ายดีที่สุดครับแต่แกลเลอรี่มันแต่งได้ดี มากๆ หรือเกือบจะที่สุดเลยทีเดียว เพราะมันกดฟิลเตอร์เข้าไปมันดีเลยของ iPhone อ่ะ ฉะนั้นทำไมทำไม Android กล้องเทพกว่าเขาเยอะแยะทำไมผู้หญิงจึงเลือกใช้ iPhone เป็นประการราชนีแลแล้วแต่คนพอใจ บางคนถนัดแบบแอปแกลเลอรี่ของใครก็ใช้อันนั้น อย่างของ Samsung เนี่ยมีมาให้เทียบเท่า iPhone ผมถือว่า Samsung เป็นอะไรที่พัฒนามาดีนะเรื่องนี้ กล้องเนี่ย Ultra Wide ไม่มี auto focus แต่ว่าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องมันไม่ใช่เครื่องถูกๆเนาะคุณใส่มาหน่อยเถอะ auto focus กล้องหน้ากล้องหลังอย่างเงี้ยแต่ก็อยู่ที่ความพอใจแหละบางคนไม่ได้ใช้ auto focus ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมผมใช้ auto focus ของ Ultra Wide ก็น่าจะเพิ่มมาให้หน่อย พวกเลนส์พวกนี้มันก็ถ่ายในความดีเหมือน โฟร์ ห้า แหละแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปจาก โฟร์ ห้า คือภาพมันจะไม่คมกรอบเหมือนเดิม แล้วแสงมันก็จะไม่ฟุ้งเหมือนเดิมคือมันก็ถ่ายมาเพิ่มนู่นเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อมันถ่ายคมชัดมากขึ้นก็ก็คือเขาก็พัฒนามาเล็กๆน้อยๆนั่นแหละถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันดีกว่าเดิมอยู่แล้วจะกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ความพอใจนะแต่สำหรับผมนะผมให้มันสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า detail เนี่ยอันเดิมมันใสสดใสอยู่แล้วบางคนก็ชอบภาพ feeling ของ โฟร์ ห้า เพราะว่ามันสดใสมันคมทั้งภาพบางคนใช้งานแบบนั้นชอบแบบนั้นอยากลงโซเชียลแบบนั้นก็จะชอบแบบนั้นแต่บางคนชอบแบบนี้แบบมีมิติมากกว่าแสงเงาอะไรมันดีกว่าการตัดแสงมันดีกว่าก็ชอบแบบนี้ไปแล้วก็การ close เลนส์อะไรพวกนี้ซัมซุงทำมาได้ดีอยู่แล้วบางแบรนด์เนี่ยใส่เลนส์มาใหญ่เวลาเราถ่ายจ้อแสงไฟเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันเละ ghost ขึ้น flare ขึ้นเยอะซัมซุงน้อยถ้าเทียบแล้วคือน้อยอะใส่มาตั้งแต่ตัว เอ ห้าสิบห้า ก็ใส่เลนส์มาดีนี่ต้องขอชมมาไหนชมก็ต้องชมนะฮะแต่ถามว่าถ่ายวิดีโอดีไหมคือผมเอาไปถ่ายวิดีโอที่ฝรั่งเศสมาเว้ยผมชอบเลยนะมัน smooth ฮะแล้ว skin tone มันไม่เหมือนเดิมอันเดิมเนี่ยวิดีโอถามว่าสวยไหมสวยในขนาดตอนนั้นที่มันออกมาคือมันสวยแล้วแต่อันใหม่เนี่ยผมว่ามันมีมิติแล้วก็มันลื่นไหลครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมถ่าย footage อันนี้ผมใช้งานจริงๆเนี่ยผมถ่ายคลิปสั้นแล้วผมก็ใช้เครื่องนี้ตัดลงเนี่ยผมว่ามัน smooth ดีนะถ้าเกิดว่าคุณถ่ายหกสิบจะมีอาการแบบเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเปิดให้ดูคุณใส่ลมทำไมวะเนี่ยอย่างเช่น footage ที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมถ่าย footage เพื่อเอาไปใช้ในรีวิวเนี่ยผมถ่ายจากเครื่องนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกนิดคือมันจะ lag นิดนึงทำให้สังเกตไม่เห็นตาของเราเนี่ยเวลาเราเราไม่ได้จับผิดสังเกตมันไม่รู้แต่ถ้าเรามองไปบ่อยๆเนี่ยมันจะรู้ฮะถามว่าผมเอาไปใช้วิดีโอมาเนี่ยโหผมชอบมากเลยเนี่ยผมถ่าย footage มาทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยถ่าย footage มาเอาไปใช้ในรีวิวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย smooth มากเลย โฟร์ เค หกสิบ ใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าผมต้องการให้มันเบลอหลังมากกว่านี้ก็การเฉลี่ยแสงอะไรพวกนี้เนี่ยผมเอาไปตัด TikTok ทั้งนั้นเลยเนี่ยผมเอาไปตัดผมถ่ายมาตัด TikTok เนี่ยนี่คือใช้งานได้จริงหนักๆเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับการชาร์จนะครับการชาร์จเนี่ยบางคนบอกมันชาร์จช้าจริงๆถ้าเกิดคุณเทียบสเปคเนี่ยมันชาร์จช้าแต่ผมเนี่ยเป็นคน test หัวชาร์จเยอะมากผมเรียกว่าผมมาซื้อทุกยี่ห้อดีกว่าของประเทศไทยถ้าใครตามผมในอินสตาแกรมในคือบางรุ่นเนี่ยที่เคลมสามสิบห้าวัตต์สี่สิบห้าวัตต์หรือเคลมการชาร์จที่เกินกว่ามันเนี่ยอาจจะชาร์จช้ากว่ามันก็มีคือซัมซุงเนี่ยเคลมไม่ได้เยอะครับแต่อัลกอริทึมในการปล่อยกระแสไฟเข้าไปเนี่ยถ้าเป็น เอ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมถ้าคุณใช้หัวชาร์จดีๆอย่างที่ผมแนะนำไปอ่ะครึ่งชั่วโมง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าบางตัวเนี่ยเคลมว่าชาร์จสามสิบห้าวัตต์หรืออะไรครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคือคุณต้องดูก่อนว่าระยะเวลาชาร์จกับการที่เคลมชาร์จมันยังไงแต่ถามว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับจอพับตัวอื่นนะช้าไหมผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับแต่ถามว่าสเปคช้าไหมช้าอันนี้ต้องแยกก่อนเป็นเรื่องเรื่องช้าไหมช้าสเปคไม่ได้ชาร์จเร็วแต่ถามว่าหัวชาร์จที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันใช้อะไรสำหรับผมเนี่ยผมใช้ third party ฉะนั้นคนที่ใช้ third party จะไม่มีปัญหาเรื่องการชาร์จช้าเพราะอะไรเดี๋ยว คุณไปขึ้นรถคุณมีธุระเยอะไง คุณก็ชาร์จกับ power bank power bank ชาร์จเท่าไหร่ บางอันมันเป็น power bank บางๆอ่ะมันไม่ได้ชาร์จเร็ว บางคนใช้ power bank แบบชาร์จ สองร้อย วัตต์ อันนี้ว่าไม่ได้ สองร้อย วัตต์มันก็รองรับโปรโตคอลหรือภาษาที่คุยกับมันเร็วไง ชาร์จแบบเร็วได้ แต่ว่าตัวนี้มันชาร์จแค่ ยี่สิบห้า โอเค ถ้าเกิดไปเทียบกับมือถืออื่นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ใช้ที่ชาร์จหรือว่าโปรโตคอลที่ชาร์จที่มันตรงกันมันก็ช้าอยู่ดีอะสมมติว่าคุณไปชาร์จกับ power bank อย่าง power bank หมื่นมิลลิแอมมันก็ชาร์จ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ บางตัวมันชาร์จเข้า สิบแปด วัตต์ มันอยู่ที่โปรโตคอล ฉะนั้นอย่างที่ผมใช้เนี่ยผมไม่มีปัญหา เหมือนที่ผมรีวิวกับเบลไป ผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้อ่ะผมใช้ที่ชาร์จในรถ ถ้ามันไม่ใช่ที่ชาร์จไวอ่ะขนาดแบบ สี่สิบห้า วัตต์หรือแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์หรืออะไรเงี้ยที่มันราคาสูงหน่อย คุณก็ซื้อตามเซเว่นถูกปะคุณก็ซื้อตาม Shopee ที่มันราคาแบบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเงี้ยมันก็ชาร์จเข้าตามโปรโตคอลนั่นแหละ ชาร์จในรถชาร์จ power bank เพื่อนบ้าง หัวชาร์จ third party หัวชาร์จ third party คือหัวชาร์จอื่นๆที่คุณมี มันก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ คือผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ถามว่าบางครั้งที่เราจะต้องใช้การชาร์จเร็วของมันเนี่ยมันช้าไหมมันช้า นี่กูต้องบอกตามตรง แต่ว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอยากพกที่ชาร์จตัวใหญ่ๆไปตลอดเวลาเนี่ยก็ว่าไม่ได้ เขาต้องการชาร์จเร็วตลอดเวลาเนี่ยอันนี้คือมันมีมาให้มันก็ดีกว่าไง แต่นี่มันชาร์จ ยี่สิบห้า คือซัมซุงสมควรที่จะพัฒนาการชาร์จด้านนี้ นอกนั้นฟีเจอร์ก็มีให้ครบนะพวก reverse charge เอานาฬิกามา อาร์ เจ็ด Ultra หูฟังได้ชาร์จได้ รุ่นท็อปที่เป็นจอพับบางตัวยังไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาให้ครบนะ wireless charge อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ แต่ว่าถามว่าเร็วไหมมันก็ไม่ได้เร็วหรอกฮะ ตัวนี้ก็สมควรพัฒนาการชาร์จนะ การรับสัญญาณนะครับ การรับสัญญาณ ห้าจี เนี่ยจากที่ผม test มาในระยะเวลานี้และซอฟต์แวร์นี้ ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเหมือนกับ เอส ยี่สิบสี่ เขาจะไม่พยายามจับ ห้าจี ที่เป็น เอส เอ หรือ Stand Alone ฉะนั้น ห้าจี ที่เป็น Stand Alone เนี่ยถ้าจับได้มันจะแรงมาก แม้ว่าคุณจะจับได้เล็กหรือขีดเดียวมันจะแรง คือเน็ตแต่ว่าคุณอัพมันจะแรงมาก แต่ความเสถียรมากกันอีกที Samsung จะเน้นจับที่เสาเยอะมากกว่า ฉะนั้น Samsung จะจับติด เอ็น เอส เอ เยอะมากๆ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราต้องการใช้ความเร็วเน็ตแรงๆ Samsung จะไม่จับ เอส เอ เขาจะตับจับติด เอ็น เอส เอ ผมลองเอาไปเขาทะลุนะ กับตัว Honor ที่ที่มีระบบเสาสัญญาณดีๆเนี่ยไปไปชุมพรเลย พบว่าผมเปิดโปรแกรมเข้ามาเนี่ยจับเซลล์เข้ามาเนี่ยจับได้เหมือนกันฮะ แต่ประเด็นคือ Samsung ไม่ได้ปล่อยเน็ตให้มันแรงมากแต่มันจับได้ แต่ว่าเวลาสมมุติว่าเราโหลดงานเนี่ยผมไปโหลดงานที่เขาทะลุเนี่ยมันจะโหลดช้าครับ นี่คือคือข้อข้อพิจารณาดีกว่า เพราะบางคนไม่ได้ใช้การโหลดงานเยอะๆแบบผมผมโหลดแบบสิบกิกอย่างเงี้ยบางคนไม่ได้ใช้เขาจะไม่พบปัญหานี้ ฉะนั้นมันก็จะมีบางอย่างที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ปัญหาเรื่องการสลับสัญญาณ ผมก็ไปเล่น อาร์ โอ วี โดยใช้ ห้าจี มันจะมีอาการ ping ของการใช้ ห้าจี อยู่ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องแก้ปัญหาคือ คุณเอาไปสลับ สี่จี แบบนี้ คุณเข้าไปปุ๊บสัญญาณการเชื่อมต่อนี้ใช่ไหมเข้าไปจัดการเครือข่ายครับ แล้วก็เข้าไปกับจัดการ แล้วก็สลับเป็น แอล ที อี ครับ ไม่มี ping เลย ผมเล่น อาร์ โอ วี ไม่เกิด ping ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะว่าบางทีเนี่ย ฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องการจัดสลับสัญญาณแค่นั้น แต่ถามว่าจับสัญญาณได้แย่ไหมไม่แย่ มันสลับสัญญาณแล้วเน็ตมัน ping เนี่ยแหละทำให้เน็ตมันไม่มาเนี่ยแหละ ฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ สี่จี นี่คือการแก้ปัญหาของเขาแล้วมันจะใช้อย่างมีความสุข แต่นอกนั้นอ่ะมันมันมันโอเค การจับดาวเทียมอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับนำทางได้ปกติเลยที่ผมไป test มาแล้วก็ความแม่นยำก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ปกติมือถือซัมซุงอาจจะไม่ได้แบบแม่นมากแล้วก็ไม่ได้ให้ดาวเทียมจีนมาเยอะจะไปเน้นทางฝั่งยุโรปฝั่ง จี พี เอส ของอเมริกาอะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบทั่วๆกันไปอ่ะแต่ถ้าเป็นแบรนด์จีนเนี่ยเขาจะเน้นดาวเทียมจีนที่เยอะเยอะกว่าสอง สามเท่าตัวฉะนั้นคุณต้องดูว่าคุณใช้ในภูมิภาคไหนถ้าคุณใช้ที่ไทยเนี่ยดาวเทียมจีนก็มีส่วนสำคัญเพราะว่ามันจับได้เยอะแต่ทีนี้ถามว่ามันจับแบรนด์อื่นคือจริงๆมันพอแล้วจับแบบ in use สักสิบ ยี่สิบเนี่ยมันพอการใช้งานแล้วการจับสัญญาณเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางการจับ Wi-Fi เนี่ยแรงแรงเลยอยู่ในเกณฑ์กูตัวท็อปก็ใช้ได้ปกติแต่ว่าความแรงของสัญญาณมันไม่ได้แรงมากคือมันไม่ได้ไกลมากอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณจับอยู่ในวงเนี่ยมันแรงแบบ เจ็ดแปดร้อย เมกตาม top speed เลยแต่ว่าถ้าคุณอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะจับไม่ได้แรงแบบนั้นทีนี้เรื่องความทนทานครับอันนี้คือเป็นประเด็นมากๆเลยความทนทานเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีปัญหาตั้งแต่ gen ที่หนึ่ง gen สอง gen สาม gen ที่สี่เนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งถึงสี่ gen เนี่ยที่จะมีปัญหาอันนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนี้คือผมสำรวจมาจากคนที่ไปเม้นมีปัญหาในกลุ่มซัมซุงแล้วก็มาสอบถามผมโดยตรงแล้วก็ในเพจของผมที่เวลาผมลงข่าวเนี่ยคนจะคนจะมาเม้นอย่างเงี้ยแต่พอมา gen ที่ห้าตั้งแต่ Fold ห้ากับ Flip ห้ามาเนี่ยปัญหาเรื่องจอพับเนี่ยน้อยแทบจะไม่มีเลยครับคุณลองไปดูในในกลุ่มได้คือผมอยู่ในกลุ่มทุกวันแล้วก็คนที่มา feedback กลับมาซึ่งยอดขายของจอพับซัมซุงเนี่ยเยอะมากนะเยอะขึ้นทุกปีแล้วก็ซัมซุงก็ปรับเปลี่ยนขึ้นทุกปีเพราะซัมซุง research ทุกปีไงว่าแบบคนจากผู้หญิงผู้ชายมาใช้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยทีนี้พอ Fold ห้ากับ Flip ห้ามาเนี่ยน้อยมากคือแทบจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยแล้วสำหรับผมเนี่ยผมจับตัว Tom Browne Limited อยู่ผมยังไม่เจอปัญหาเรื่องการจอพับฉะนั้นคนที่ยังมีปัญหาจอที่แบบลอกหรือคนต้องไปเปลี่ยนเนี่ยจะเป็น gen ที่หนึ่ง gen ที่สี่ล่าสุดยังมีคนที่ใช้ gen ที่สี่มาบ่นผมแล้วรู้สึกว่าแบบเออแบบไม่มั่นใจเงี้ยผมก็เลยลองทดลองกดเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดู เนี่ยกด เนี่ยที่ผมกระโดดอ่ะกดกด กดฉะนั้นอันเนี้ยเนี่ยผมคิดว่าต้องรอการใช้งานระยะยาวแต่ว่ามันก็สืบเนื่องมาจาก gen ที่ห้าแล้วว่าเออมันยังไม่มีปัญหาที่รู้สึกว่าเป็นภัยอะไรมากนะคือเรื่องจอเนี่ยถ้าผมจะไปเคลมไปเนี่ยบอกว่าไม่ไม่พังคุณไปพังอ่ะผมโดนเลยทีนี้ผมจะบอกจากประสบการณ์ผมเองแล้วผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มมานานแล้วผมก็จะดูทุกวันแล้วคนที่มาบ่นกับผมทุกวันเนี่ยผมว่า gen ที่ห้ากับ Flip ห้ากับมา gen ที่หกเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นค่อนข้างเยอะคือคุณอย่าลืมว่าจอซัมซุงมันไม่ได้เหมือนคนอื่นคือมันมีระบบกันน้ำมันมีฟิล์มมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาใส่เข้าไปเพื่อให้มันเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดคืออะไรดีที่สุดคืออะไรมันก็กันน้ำดีสุดไงมันรองรับเทคโนโลยีปากกาที่ดีที่สุดฉะนั้นมันจะมีหลายส่วนที่จะต้องเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขกันไปเขาใช้บานพับแบบนี้เขาก็แก้ใหม่มาเรื่อยๆฉะนั้นใน gen ที่หกเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าแข็งแรงกว่าเดิมเยอะมากเพราะมันใช้บานพับใหม่แล้วก็ feeling ในการใช้งานเนี่ยมันดีกว่าเดิมเยอะฉะนั้นเนี่ยรอยพับมันก็ดีกว่าเดิมความแข็งแรงเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่า gen ที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเยอะมากแล้วทีนี้ผมจะสรุปให้ระหว่างความรู้สึกที่ผมมีกับ Z Fold หก ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับผมผมคุ้มอยู่แล้วเพราะผมใช้งานในการทำงานหนักจริงๆผมถ่ายวิดีโอหนักมากและผมก็ใช้เครื่องนี้ในการตัดต่อแล้วว่าการตัดต่อเครื่องนี้คือ Samsung เนี่ยเขาจะคุยกับแบรนด์ได้ดีมากเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ใหญ่เนาะแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆก็อยากมาร่วมงานกับเขาอย่าง Instagram เนี่ย Samsung ก็ไป co มาถ่าย Instagram ให้ชัดเนี่ยก็ถ่ายชัดแล้วแล้วก็ พวกการใช้หน้าจอใหญ่ๆ อย่างเช่นการตัดวิดีโอแบบ CapCut อย่างเงี้ยเนี่ยผมใช้ประจำเลยเนี่ยอย่างคลิปนี้นะครับไปดูได้ใน TikTok นะเนี่ยผมตัดง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามันทำสัดส่วนมาพอดีเนี่ยผมก็ใช้งานพวกนี้ แล้วก็เรื่องของเวลาเราไปโดนแสงสะท้อนจากแสงแดดอย่างเงี้ยจอมันก็ไม่สะท้อนเหมือน โฟร์ ห้า มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราจ้องมันได้นานขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมคือรอยพับมันดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะตอนผมเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยรอยพับมันก็ดีกว่าเดิมแบบผมไม่รู้สึกว่าผมตกล่องอ่ะพอรอยพับมันเยอะมันรู้สึกว่าขาเราเหมือนเราตกล่องเวลาตัวละครเราตกมันตกล่องแต่นี่มันไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับหลายๆแอปเนี่ยมันทำมาดีแล้วก็ multitask multi window พวกนี้ไปดู โฟร์ ห้า ที่ผมทำไว้คือผมทำไว้ละเอียดเลยจะทำเกี่ยวกับแกมมาใช้ เอ ไอ ยังไงให้คุ้มสุดๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณซื้อมาเอาไป adapt กับงานคุณแล้วมันคุ้มเนี่ยมันคุ้มมากเลย ผมจะบอกให้ สรุปสุดท้ายแล้วจอพับแต่ละแบรนด์มีจุดขายมีกลุ่มคนใช้งานแตกต่างกัน Samsung ก็จะออกแบบมาสำหรับคนทำงานหนักๆ คนใช้งานแบบนี้จะคุ้มมากๆ การใช้หลายๆแอปที่มีความสมบูรณ์และเสถียรภาพสูงมาก การใช้ต่อ DeX ขึ้นจอทำงานตอบอีเมลหลายๆแบบ แล้วก็พกเครื่องเดียวเนี่ยมันอยู่เป็นเป็นแท็บเล็ตแล้วก็เครื่องได้ด้วย แล้วก็จอข้างหน้าเนี่ยได้ใช้เยอะขึ้น เป็นมือถือที่จับถนัดมือมากขึ้น แล้วก็กล้องก็พอได้เป็นเกณฑ์กลางๆไม่ได้แบบหรูหรามากนัก แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแกลเลอรี่มันแต่งภาพได้ดี แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับ โฟร์ ห้า ค่อนข้างเยอะคือไอ้ โฟร์ ห้า ผมมีความสุขแล้วว่าจริงๆมันมีความสุขเพราะว่าเราใช้คุ้มนั่นแหละมันใช้หาตังค์ได้อะพอเราได้ตังค์เรามีความสุขไงเออเราก็ไม่ทะเลาะกับเมียนู่นนี่นั่นมันก็อยู่ที่มุมมองของคนบางคนบอกเปลี่ยนเยอะบางคนบอกว้าวบางคนบอกเฉยๆนู่นนี่นั่นอยู่ที่คนชอบคนพอใจความพอใจแต่ละคนไม่เท่ากันสำหรับผมผมสมควรซื้อไหมผมสมควรซื้ออยู่แล้วเพราะผมทำงาน ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Z Fold หก ตามประสบการณ์ของผมนะครับคนอื่นอาจจะว้าวมากกว่านี้ คนอื่นอาจจะไม่ว้าวไม่รู้ผมใช้งานแล้วผมคุ้มผมพอใจผมโอเค ประมาณนี้นี่คือประสบการณ์การใช้งานผมกับ Galaxy Z Fold หก และจอพับทุกตัวที่ผมมีและใช้งานมาสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ